ครับ สวัสดีครับ ผม Burapat Sound นะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆและลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิว ลองเสียงครับ ลำโพงแยกชิ้นนะครับ แบรนด์ดังนะครับ ESB Audio นะครับ ผลิตมาจากประเทศอิตาลีนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเล็กสุดนะครับนะจะอยู่ในตระกูล 2000 ซีรีส์นะครับนะรหัสรุ่นอยู่ที่ 2.6K2 นะครับนะฮะ รุ่นนี้นะครับในส่วน tweeter เนี่ยจะหน้ากว้างอยู่ที่ 1 นิ้วนะครับ diameter นะครับจะอยู่ที่ 25 มิลลิเมตรนะฮะแล้วก็ ในส่วนดอกวูฟเฟอร์เนี่ยวูฟเฟอร์เขาจะเป็นดอก 6.5 นิ้วนะครับนะแล้วก็ในส่วน เส้นผ่าศูนย์กลาง diameter จะอยู่ที่ 165 มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนที่ผมลองฟังนะครับ โดยรวม sound โดยรวมแล้วนะครับลำโพงรุ่นนี้นะจะเหมาะเรื่องการเล่น mid bass มากนะครับ เพราะว่าในส่วนดอกลำโพงวูฟเฟอร์เนี่ยจะขับเสียงเรื่องเสียงกลางเสียงโน้ต หัวเบสเนี่ยจะดีมากเลยนะครับ ถ้าใครท่านใดที่ชอบเล่นระบบ Time Alignment หรือ Bass Up Front นะครับ แนะนำเลยครับตัวนี้ว่าถือว่า เหมาะมากนะครับนะแล้วก็ในส่วนของ tweeter นะครับลำโพง tweeter เนี่ยค่อนข้างที่จะแนวเสียงใสนะครับ แล้วก็มีความ soft ของเสียงนะครับ ไม่ได้บาดหูจนเกินไปฟังแล้วน่ารำคาญนะครับ ถือว่าการถ่ายทอดเสียงได้ดีมากนะครับ โดยรวมนะครับ โอเคนะครับ ในคลิปของผมเนี่ยฮะลองใช้ชุดหูฟังในการรับชมคลิปนะ เพื่อจะได้คุณภาพเสียงให้มากที่สุดนะครับ ในบรรยากาศจริงๆเนี่ยที่ผมลองฟังเนี่ยคือ 100% ใช่ไหมฮะแต่ถ้าคุณใช้ชุดหูฟังนะครับ ในการรับฟังคุณภาพเสียงเนี่ยอาจจะด้อยไปบ้าง เพราะว่าผ่านในโซเชียลนะครับ อาจจะได้สัก 30% หรือ 20% ก็ยังดีนะครับ ก็ยังถือได้คุณภาพนะครับ เราใช้ชุดหูฟังในการรับชมคลิปนะครับ โอเคครับ ผมจะไม่พูดอะไรมากมายนะครับลองฟังคลิปเสียงครับ อันนี้จะเป็นเพลงบรรเลงนะฮะ ลองฟังดูก่อนนะครับ อยู่ใน เครื่องเป่านะฮะ ลองฟังดูครับ ครับ เดี๋ยวลองมาฟังในส่วนที่เป็นคนร้องบ้างนะฮะ จะได้ ลูกค้าเนี่ย หรือพี่ๆน้องๆเนี่ยจะได้ฟังในเนื้อเสียงในการถ่ายทอดเสียงนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังพร้อมกันครับ สักครู่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนแท็กแป๊บนึงนะฮะ <coughs>
Our very own.
นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ใหม่ครับ ลองฟังครับ ลองฟังเสียงโดยรวมนะฮะ
Speak softly, love, and hold me warm against your heart. I feel your words, the tender trembling moments start. We're in the world, our very own, sharing a love that only few have ever known. Wine-colored days warmed by the sun, the velvet night when we are one. Speak softly, love, so no one hears us but the sky. The vows of love we make will live until we die. My life is yours, and all because you came into my world with love so softly, love. Speak softly, love, so no one hears us but the sky. The vows of love we make will live until we die. My life is yours, and all because you came into my world with love so softly, love. Wine colored days warmed by the sun.
นะครับโอเคนะครับหลายๆคนก็ได้ฟังน้ำเสียงใช่นะใช่ไหมครับ
We
นะครับถ้าใครท่านใดสนใจสินค้านะครับโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรนะครับ 0639351666 นะ
Speak softly, love, so no one hears
ครับ ผมก็ยินดีที่จะแนะนำนะครับแล้วก็ ยินดี ที่จะให้คำปรึกษานะครับ
make
นะ แล้วก็ขายด้วยนะครับโอเคจบการรีวิวสินค้าเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ